จริงๆมันต้องใช้ dental floss เนี่ยเพราะว่ามันจะเห็นปะ บนละ
Können jeden Tag kommen.
Ja, gerne.
<laughs>
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเดินทางไปเยี่ยมแม่สามีนะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับ พอมาถึงก็จะไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนะครับ เพราะว่าแม่สามีเขาออกจากบ้านเองไม่ได้แล้วเนาะก็ เนี่ยครับค่าครองชีพของที่เยอรมันซื้อแค่นี้ก็มีขนมของเอสนะครับ แล้วก็ซื้อผักทำกับข้าวก็ทำซื้อแค่นี้มีฟักมีแตงกวา มีอะไรเงี้ย แล้วเราที่เหลือเราก็เตรียมอะไรมาแล้วเนาะมีสตรอเบอรี่มี แซลมอนนะครับ มีบลูเบอรี่นะมีขนม และส่วนมากก็จะเป็นแอลกอฮอล์เพราะนางชอบดื่มพวก Sekt นะครับ sparkling wine แล้วก็ไวน์เอ็กกับแม่สามีจะดื่มไวน์ส่วนสามีเอ็กจะดื่มเบียร์เนาะก็ จะชอบ Riesling ชอบ Sauvignon Blanc นะ ก็ซื้อของใน area นี้แหละของนาของโมเซลอ่ะของเยอรมันจะอร่อยนะครับ แล้วก็ Sauvignon Blanc ของฝรั่งเศสเนาะก็ราคาเนี่ยซื้อไปเท่านี้87 ยูโรนะครับ ประมาณ 90 ยูโร คูณ 38 เข้าไป 9436 ก็ 3,000 กว่าบาทก็ได้เท่านี้ แต่ว่าค่าครองชีพของเยอรมันเทียบกับประเทศอื่นในยุโรปถือว่าไม่แพงนะ นี่นะครับบราวนี่ทำเองนะ
Danke.
Sehr sehr gerne แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ อากาศวันนี้ดีเลยไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเกิน Hallo, alles gut?
<laughs> Ja, ja.
Sehr gut.
Haben ja gute Betreuung hier.
Was trinken Sie denn, Kaffee oder Sekt? Lieber?
Beides.
Beides. Oh my God. Kriegst du auch Geld davon von deiner Mutter?
Nein, gar nichts.
Gar nicht?
Nein.
Was denn?
Ob ich dafür dann noch ein bisschen Geld bekommen habe? Ich habe nichts bekommen.
Wozu denn auch? Kriege ich denn hier Geld für das, was ich mache?
Ja, also wenn es gut wäre, schon, aber so sonst.
<laughs>
Muss ich mal da rumkommen.
Kann ich irgendwas tun? <laughs>
Klatsch, klatsch.
Hat den Kuchen gut geschmeckt? Ja, sehr gut.
Super.
วันนั้นดูสูตรแม่ตานะครับ กับข้าวกับตานะ นางทำอาหารอร่อยนะ เอ็ดดูก็ดูว่าทำอร่อยก็เนี่ยโรยผงขนอน ใช้เกลือแล้วกัน นางบอกให้ใส่น้ำมันพืชนิดนึงเนาะ ก็เชื่อนาง ปกติจะใส่น้ำนะ แต่ว่าลองน้ำมันพืชดูนางบอกว่าจะอร่อยก็ลองตามนางดูนะครับ ใส่แม็กกี้แทนไม่มีซีอิ๊ว พอดีมาอยู่บ้านแม่สามีนะ นางไม่ทำกับข้าวนางก็ไม่ค่อยมีของ นี่เดี๋ยวเอสจะสอนวิธีต้มไข่มะตูมนะครับ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ไข่เข้าไปนะครับ แล้วก็คนให้น้ำมันวนๆอ่ะ ประมาณแบบ1 นาทีอ่ะ แล้วก็ปล่อยให้ไข่อ่ะต้มนะครับ ประมาณ7 นาที แล้วไอ้ไข่แดงอ่ะมันจะอยู่ตรงกลาง แล้วมันจะแบบว่าเป็นไข่มะตูมเนาะ สวยงามเดี๋ยวจะลองทำคนเขานะครับ ประมาณ1 นาที ให้ไข่แดงมันอยู่ตรงกลางเนาะ คือส่วนมากถ้า7 นาทีเงี้ยมันจะโอเคเลยเนาะ แต่เราก็ลองดูก่อน ถ้ามัน ยังดิบอยู่เราก็ ไปต้มต่อ แต่น่าจะโอเคแล้วล่ะ ดู จริงๆมันต้องใช้ dental floss เนี่ย เพราะว่ามันจะเห็นปะ บนละ หาว่าฉันตอแหลเป็นไง บอกแล้วฉันทำกับข้าวเก่ง พริกน้ำปลาไม่มีใครกินหรอก มีเรากินคนเดียว เดือดลงนะ โยนลงไปเลยจ้ะ
Try it.
ทำกะเพราปลาแซลมอนนะครับ
Manchmal, wenn ich nichts machen muss,
นี่ alles gut
können Sie nicht jeden Tag kommen.
Ja.
Ja.
Vorsicht, ja, das heiß.
ดูดน้ำเยอะมากเลยนะต้องใส่น้ำเพิ่ม
Wie lang ungefähr noch?
Ich weiß nicht.
Dann lass ich dir noch.
Ja.
Jetzt mal die Gläser auf den Tisch.
น่ากินปะ น่ากินเปล่ากะเพราปลา นะแต่เอ็ดอยากให้มันเหนียวนิดนึงไม่ได้เอาแป้งมันมาลองใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ดูไม่รู้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าลองดูนะครับ <coughs> หอมเจียว อันนี้ไม่ได้เจียวเองนะบอกก่อน โรยนี้นิดนึงให้มันดูแบบ เขียวๆสวยไหม ตอนแรกก็จะทำหมูแดดเดียวอีกแต่ว่าไม่ทำแล้วเหนื่อย และหิวมากด้วย จะวีนแล้วเนี่ย แกงจืดนะครับ มีแค่3คนมีกะเพราปลาแซลมอนนะครับแล้วก็มีแกงจืดแล้วก็มีไข่ลูกเขยแค่นี้เองเนาะ มีพริกน้ำปลาด้วยของเราขาดไม่ได้ นี่นะครับอาหารเย็นของวันนี้กินกับซาวินยองปลอง แซลมอนนะครับแกงจืดฟัก หมูสับ แล้วก็ไข่ลูกเขย
Dankeschön.
So, zum Wohl.
Zum Wohl.
Danke fürs Kochen.
Für alles.
Ein paar Mal.
Zum Wohl.
Hm?
Mm.
Herrlich.
Oh.
Alles okay?
Lecker.
Nicht scharf, ne? Nicht so scharf.
Lecker. Schönes.
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ Sehr gut. Mm.
Lecker.
Sag mal, อร่อยครับ
Nee, sag ich nicht. Ich sag,
Sag mal.
das schmeckt nicht.
Nein, das อร่อยครับ heißt schmeckt. อร่อย
Ahoi.
ครับ Klar. Mhm.
ไหนสิมุดขับซากัน
Ah, oh, stimmt, ja, du musst, ja, stimmt, klar.
Was?
Du musst nicht Krab sagen, sondern K.
อร่อยค่ะ
Ah, K. Sag doch mal.
ลูกเคย แบบดี
Also wir haben Glück mit dem Wetter, aber noch mehr Glück mit den Parkplätzen.
มาก Happy good จุ๊มโบย
Super.
Wohl.
ชนค่ะ heißen ชน ชน
So.
Schon. Schon.
Ja. กาแฟกินนะ ล้างสตรอเบอรี่ ให้แม่ผัวละกัน ไม่หรอกตัวเองอยากกิน นางผอมมากนางไม่ค่อยกินข้าวเนาะเราแบบจะหาทริคนะแล้วนางเป็นแบบ ความจำนางไม่ค่อยดีด้วยเราก็จะแอบแบบ เอาของไปวางตรงหน้าแล้วนางจะกิน แต่ว่าถ้านางอยู่คนเดียวเอ็ดว่านางไม่กินเพราะนางผอมมาก
Schön, danke.
แกนะ แม่สามีชอบทานมากก็ทำให้เขาทานนะครั้งที่แล้วทำให้ทานแล้วนางติดใจ ขนมไข่นกกระทานะ
Mm.
Lecker.
ชีชอบมาก Gut
Haben Sie die gemacht?
Ja
Lecker.
Sehr gut นี่ครับมี FC คนนึงอ่ะทักเรื่องจานชามที่ใช้ทำกับข้าวนะครับคือเอ็ดก็ชอบมากเลยและเอ็ดก็ไม่รู้เอ็ดแค่นึกว่ามันเป็น porcelain ธรรมดาที่แบบ สวยๆอ่ะแต่พอถามแม่แฟนเขาบอกว่าเขาได้มาตอนแบบ ตอน วันแต่งงานหรืออะไรเงี้ยเป็นของขวัญจากพ่อสามีนะครับแล้วเป็นยี่ห้อ porcelain ที่น่าจะราคาแพงที่สุดละของประเทศเยอรมัน แล้วเนี่ยดูนะอายุ60ปีแต่ดูสภาพ ยังดูดีอยู่เลยอ่ะได้มาเซ็ตใหญ่มากเลยนะ ดูดิ คือคุณภาพอันเนี้ยเขานางใส่เข้าเครื่องล้างจานด้วยนะ เนี่ยจานชามอะไรเงี้ยก็ล้างปกตินะเอ็ดก็ล้างแบบใส่เครื่องล้างจานใส่ไมโครเวฟได้อย่างเงี้ย ดูงานนะครับคือแอร์เมสก็สู้ไม่ได้อ่ะ หนามาก นี่คือยี่ห้อมันนะครับ เอ๊ะ Wohin gehen wir denn?
Jetzt?
Ja.
Zum Friedhof.
Okay. มาสุสานนะครับ มาเยี่ยมพ่อสามีนะครับ
Die haben es gut. Haben wir ja eben schon, wir gehen aber mal sofort.
นะครับ จะพามาซื้อเค้กนะครับ ไปทานที่บ้าน Eine Birne bitte, ja. พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่หมูเลยจ้ะ ตากแดดมาแล้วนะจ๊ะ หนึ่งแดด ว่าอะไรวะ ทอดให้มันร้อน เท่านั้นเอง เราจะชิมดูว่า หมูแดดเดียว ปังปัว เราขอโรย นี่นิดนึงแล้วเดี๋ยวจิ้มกับน้ำจิ้มซอสพริกเนาะซอสพริกศรีราชา นี่นะครับ วันนี้อาหารกลางวันมีหมูแดดเดียวนะครับ กับซอสศรีราชา แล้วก็แกงจืดที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ แกงจืดฟักกับหมูสับ แล้วก็เห็ดหอม แล้วก็อันนี้ข้าวที่เหลือเอามาผัดข้าวผัดเนาะ
Danke.
Ne?
Noch eins oder? Soll ich noch mal?
Wie du magst, vielleicht später.
Auch genug. Dankeschön. Ah, ja, lecker.
Sehr gut.
อร่อยไหม
Aha.
ชีวิตคนบ้านนี้ นอนกลางวันเสร็จ ดื่มไวน์เสร็จ กาแฟต่อจ้า วันนี้อากาศดีมากอะ อากาศดีผุดๆไปเลยเนี่ยแดดออกนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปมาเยี่ยมแม่สามีนะครับ คลิป feel good อย่างนี้หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาดูแล้วไม่กด sub ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ